แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านความคิดความเห็นสามารถแชร์กันเข้ามาได้เลยนะครับหัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์มาว่านะครับได้บำนาญ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สู้เงินคนแก่ยังไม่ได้เลยนะครับไม่รู้ส่งไปเพื่ออะไรอ่าเป็นกำลังใจให้นะครับเชิงเหมือนกับ ตัดพ้อนะครับ ตัดพ้อว่า มันทำไมได้แค่นี้ทำไมได้น้อยจังนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ก่อนเลยนะก็อย่างที่ เราทราบกันดีว่า สูตรประกันสังคมณปัจจุบันนะคะที่เป็นสูตรคำนวณบำนาญชราภาพนะครับมันเป็นสูตรที่มีปัญหาตั้งแต่แรกนะครับ ปัญหานั้นเกิดจาก การคำนวณที่ยึดแค่หกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยเป็นหลักนะครับซึ่งเป็นปัญหาทำให้หลายคนเนี่ยเวลาส่งหรือทำงานมานะครับทำงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพอมาอยู่ช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับเฉลี่ยเนี่ย มันเป็นผลทำให้เขา เอ่อพอมาอยู่ในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับหรือช่วงห้าห้าแล้วมันมีเหตุการณ์ให้มีการถูกเลิกจ้างนะครับ ถูกให้ลาออกนะครับหรือลาออกเองด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่พอออกมาปุ๊บนะครับเขาเลือกที่จะต่อนะต่อมาตราสามสิบเก้าเพื่อคงสิทธิประโยชน์พอต่อมาตราสามสิบเก้าปั๊บนะครับ ต่อไปห้าเดือนนะฐานเงินสมทบมันจะไปอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาททันทีทันใดเลยโดยไอ้ฐานเงินสมทบก่อนหน้าจะเป็นฐานเท่าไหร่นั้นนะครับเขาไม่ใส่ใจใส่ใจเพียงแค่หกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับยึดเป็นฐานแล้วก็ไปคำนวณอีกทีหนึ่งว่าส่งมารวมกันทั้งหมดกี่ปีนะครับ นะครับจะเห็นว่าเนี่ยแหละคือสูตรนี้มันเป็นปัญหาจริงๆนะครับมันเป็นปัญหาจาก การ กำหนดตั้งแต่แรกนะครับเพราะเขามองมองกำหนดเหมือนเหมือนกับ หลักการของ ข้าราชการนะครับเพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ข้าราชการเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับเอกชนถ้ามันไม่มี ปัญหาอะไรนะครับ เราสามารถทำงานไปได้เรื่อยๆได้ไม่มีใครมาไล่คุณออกนะครับถ้าคุณไม่ผิด ระเบียบนะกฎระเบียบอะไรของทางราชการคุณก็ทำงานไปเรื่อยๆแล้วเงินมันจะขึ้นไปเรื่อยๆและสุดท้ายมันจะพีคแน่นอน นะครับซึ่งเขาก็เอาหลักนั้นแหละมาใช้กับตัวการคำนวณบำนาญสูตรณปัจจุบันนะแต่ในความเป็นจริงของภาคเอกชนเนี่ย มันไม่เหมือนแบบราชการไงภาคเอกชนมันมีการถูก lay off ได้นะครับคุณจะไม่ยินยอมนะครับก็ไม่ได้นะถูก lay off ก็คือ lay off เลยนะครับ มีเหตุให้ต้องถูกเลิกจ้างได้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับมันไม่มีอะไรมาการันตีว่าสุดท้ายปลายทางคุณจะทำงานอยู่ในมาตรา สามสิบสาม ไปตลอดรอดฝั่ง นะครับเป็นผลให้ หลายคนมีปัญหานะครับได้บำนาญน้อยๆเนี่ยนะแล้วก็ ร้องกันเข้ามาว่าอยากให้มันมีการเปลี่ยนวิธีการคำนวณเขาจึงมีการคำนวณสูตรบำนาญชราภาพนะครับเอามา เรียกว่าเอามาปรับปรุงนะครับแล้วก็ปรับเป็นสูตรแคร์ ซึ่งคาดว่านะคาดว่าใช้ในปีหน้าแต่ไม่รู้นะว่าจะใช้ จริงหรือไม่นะแต่มัน เป็นสูตรที่ เรียกว่าผ่าน กระบวนการรับฟังความคิดเห็นมาแล้วล่ะ คราวนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ปรับปรุงนะเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับเอาทุกอย่างเนี่ยมา มาดูกันว่าอ่ะจะมีการเพิ่มเติมอะไรไหมก่อน ทำเรื่องยื่นคอรมออะไรก็ว่าไปเพื่ออนุมัติแต่อันเนี้ยผมก็เห็นข่าวเงียบๆเลยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะผ่านหรือเปล่าก็รอต้องรอลุ้นเอาอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีในส่วนของ บางท่านนะครับหรือบางกลุ่ม ที่อาจจะออกมาคัดค้านไม่เห็นด้วยซึ่งเป็นเรื่องปกตินะ คนเรามันไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกันทุกเรื่องนะคนเรามันสามารถเห็นต่างกันได้นะครับซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็เข้าใจในทุกๆมุมมองทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่าง ซึ่งเขาก็ย่อมที่จะ ออกมานะครับแสดงความคิดความเห็นเพราะมันเป็น ผลได้ผลเสียของเขาไง นะถ้าเกิดสูตรใหม่มันออกมาแล้วมันทำให้ ในอนาคตเขาเสียผลประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเสียผลประโยชน์บางส่วนหรือทั้งหมดหรือยังไงหรือเท่าไหร่ เขาก็เสียอยู่ดีเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะคัดค้านเป็นธรรมดานะครับอ่ะ ทุกท่านมีความเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามาดูนะครับ โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับสูตรแคร์เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลักสามตัวนะครับในการคำนวณนี่เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะหนึ่งอัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วยอันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับที่เกินมาหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเนี่ยนะเกินมากี่เดือนให้คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อต้องครบ สิบสอง เดือนเท่านั้นไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับจะคิดเศษเดือนด้วยนะครับก็คือเอาเดือนคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง สองห้า เลยทีเดียว นะครับซึ่ง หนึ่งจุด ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็มาจากสิบมาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง เดือนนั่นแหละ นะครับเอามาหารเฉลี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับมันตัวเลขเดิมตัวเลขเดียวกันแค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับบวกกันอ่านี่คือข้อดีของการปรับใหม่ตัวตัวที่สองจะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับอันนี้มีโปรแกรมให้ นะเดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรมกับสองคือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย สามตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไรเอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะหารเลยนะ ห้าพันห้าร้อย หาร ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง point นะครับแล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับเพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ